เป็นอีกหนึ่งประเด็นดังนะครับที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากแฟนบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงนี้ เมื่อสตีเวน เจอร์ราร์ดกุนซือชาวอังกฤษวัย 41 ปี และตำนานของทีมลิเวอร์พูลตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นผู้จัดการทีมให้กับแอสตันวิลลาเป็นเวลา 3 ปีครึ่ง โดยเจอร์ราร์ดจะได้รับค่าเหนื่อยปีละ 5 ล้านปอนด์ ส่งผลให้เจอร์ราร์ดเป็น1ใน 10 ผู้จัดการทีมของพรีเมียร์ลีกที่ได้รับค่าจ้างมากที่สุดเป็นที่เรียบร้อย ผลงานการคุมทีมที่ผ่านมาของสตีเวน เจอร์ราร์ดนั้นช่างยอดเยี่ยมนะครับ เมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เขาสามารถคว้าแชมป์แรกในฐานะผู้จัดการทีมให้กับทีมเรนเจอร์ ด้วยผลงานไร้พ่าย โดยทิ้งห่างคู่แข่งตลอดกาลอย่างเซลติกถึง 25 แต้ม และเป็นการคว้าแชมป์ลีกมากที่สุดเป็นสมัยที่ 55 ของสโมสร สถิติการคุมทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ของสตีเวน เจอร์ราร์ดทั้งหมดนะครับ จึงจบลงที่คุมทีม 193 นัด ชนะ 125 นัด เสมอ 42 นัด แพ้ 26 นัด คว้าแชมป์ใหญ่อย่างสกอตติชพรีเมียร์ลีก 1 สมัย พร้อมทั้งรางวัลส่วนตัวมากมายครับ อย่างผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือน และผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปี การกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งของกุนซือไร้พ่ายรายนี้นะครับ จึงเป็นการส่งสัญญาณให้เดอะค็อปทั่วโลกได้รับรู้ว่านะครับเขานั้นใกล้พร้อมแล้วนะที่จะมาสานงานต่อคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่สัญญากำลังจะหมดลงในปี 2024 โดยกุนซือชาวเยอรมันได้ออกมายืนยันผ่านสื่อหลายครั้งแล้วว่าหลังสัญญาการคุมทีมของเขากับลิเวอร์พูลหมดลง เขาจะหยุดพักการทำงานในโลกฟุตบอลเป็นเวลา 1 ปี ความจริงที่เดอะค็อปทั่วโลกเริ่มยอมรับแล้วนะครับ ก็คือยุคทองของทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นใกล้จะจบลงแล้ว เมื่อปี 2024 มาถึงนะครับ นักเตะสำคัญในยุคทองของเจอร์เก้นคล็อปอย่างมาเน่ ซาร่า เฟอร์มิโน ฟานไดค์ อลิสัน และฟาบินโญ ก็จะเริ่มมีอายุที่มากขึ้น ซึ่งนักเตะสำคัญในยุคทองเหล่านี้ บางรายอาจย้ายออกไปเพราะการต่อสัญญาไม่ลงตัว บางรายอาจย้ายไปหาความท้าทายใหม่ และบางรายอาจอยู่ต่อแต่สภาพร่างกายและผลงานไม่เหมือนเดิม การมาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อของสตีเวน เจอร์ราร์ดในอนาคต จึงเป็นงานใหญ่มากนะครับ ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกต้องให้กำลังใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเมื่อกุนซือไร้พ่ายรายนี้มาคุมทีมเมื่อใด งานใหญ่ที่เขาต้องทำก็คือการสร้างยุคทองของตัวเองขึ้นมานะครับ เพื่อสานต่อความสำเร็จที่เจอร์เก้นคล็อปได้สร้างไว้ โดยมีแกนนำรุ่นใหม่ที่สำคัญที่ขึ้นมาทดแทนก็คืออเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ฮาวิ เอลเลียต และเคอร์ติส โจนส์ คอยอยู่ช่วยเจอร์ราร์ด แน่นอนครับ อนาคตนั้นเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน ในอนาคตเจอร์ราร์ดจะมาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อเจอร์เก้นคล็อปนั้นเป็นเรื่องที่เดาไม่ได้นะครับ ว่าจะเป็นจริงหรือไม่ แม้ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากก็ตามนะครับ แฟนบอลทีมลิเวอร์พูลจึงทำได้ดีที่สุดคือการให้กำลังใจและร่วมเชียร์สตีเวน เจอร์ราร์ดนะครับให้ประสบความสำเร็จและกอบโกยประสบการณ์ในฐานะกุนซือแอสตันวิลล่าให้ได้มากที่สุด เท่าที่เขาสามารถทำได้ เพราะเหล่าเดอะค็อปทั่วโลกนะครับต่างรู้ดีอยู่เต็มอกว่าวันหนึ่งในอนาคตสตีเวนเจอร์ราร์ดจะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นถ้วยรางวัลในโลกฟุตบอลที่เขาไม่เคยได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชม คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้งของสตีเวนเจอร์ราร์ดแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากให้เขากลับมาคุมทีมต่อหรือไม่ครับ และคิดว่าเขาดีพอหรือยังที่จะมาทำทีมลิเวอร์พูลท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ท้ายนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เปิดกระดิ่ง หากมีอะไรผิดพลาดขออภัยณที่นี้ด้วยครับ คุณผู้ชมคือคนสำคัญของผมนะครับ เป็นแรงผลักดันและกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ ผมให้สัญญาว่าจะพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพดีๆขึ้นไป พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ